เนี่ยเหรอคะที่เครื่องขังของพระเจ้าพิมพิสาร
หลวงตาเราจะได้ขึ้นไปบนนู้นไหมคะ
แล้วพระพุทธเจ้านั่งตรงไหนเหรอคะหลวงตา โอ้โห กัปหนึ่งมันนานเลยพี่ฟ้า
อืม แล้วถ้าเป็นอสงไขยจะนานแค่ไหนเนี่ย กว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พอน้องจะได้บวชเป็นสามเณรที่อินเดีย หลวงตาก็จะต้องหาสบงจีวรให้น้อง ด้วยการขอบูชาจากท่านเจ้าอาวาสวัดไทยหลายๆแห่ง เพราะน้องตะวันตัวเล็กก็จะไม่มีขนาดพอดีเท่าไหร่นัก ป้าอีกับนาล่าเลยได้รับบุญเย็บสบงจีวรที่ได้มาผืนใหญ่ให้เล็กลงพอดีกับตัวน้องตะวัน ส่วนน้องตะวันก็ตั้งใจท่องศีลสิบข้อ ท่องบทขอบวชสามเณร ดีใจจังหนูจะได้มีน้องเป็นสามเณรแล้ว แต่แม่สิ ไม่รู้ว่าจะมาทันน้องบวชหรือเปล่า หรือไม่ก็อาจจะไม่มาถ้าแม่เคลียร์งานไม่เสร็จ อยากให้แม่มาอยู่ใกล้ๆจัง พระพุทธรูปหินสลักปรางปรินิพพานที่อยู่เบื้องหน้าของพวกเราในขณะนี้ เสมือนได้อยู่ณเบื้องพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นาล่าถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ทั้งปลื้มและรู้สึกใจหายที่ได้เห็นพระพุทธรูปปางดับขันธปรินิพพานของพระพุทธองค์ หลวงตาท่านเล่าให้ฟังว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมพระภิกษุสงฆ์เป็นอันมากเสด็จข้ามแม่น้ำหิรัญยวดีถึงเมืองกุสินารา ประทับที่อุทยานใหญ่นอกเมือง พระบรมศาสดาตรัสให้พระอานนท์เตรียมพระที่บรรทมระหว่างต้นสาระสองต้น ทรงนอนตะแคงในท่านอนของราชสีห์หรือที่เรียกกันว่าสีหไสยาสน์คือตะแคงข้างขวาพระบาททั้งคู่ซ้อนเหลือบกัน ดำรงพระสติสัมปชัญญะตั้งพระทัยบรรทมเป็นครั้งสุดท้ายไม่ทรงลุกขึ้นอีกแล้วเรียกว่าอนุตฐานไสยาสน์
พระองค์ประทานปัจฉิมโอวาทเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ในคืนใกล้รุ่งวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ซึ่งตรงกับที่พระองค์ทรงปลงพระชนมายุสังขารไว้ ซึ่งตอนนั้นพระองค์มีพระชนมายุได้แปดสิบพรรษา การปรินิพพานของพระองค์นั้นสง่างาม พระองค์ทรงเข้าสมาธิ เข้าฌานสมาบัติ
ใบโพธิ์เหี่ยวหมดแล้วค่ะหลวงตา
จำได้ไหม ที่พวกเราได้ใบโพมาในวันแรกๆนั้น ใบโพยังเขียว แต่เมื่อการเวลาผ่านมา ใบโพนั้นก็ค่อยๆ เหี่ยวเฉาลงในที่สุด เปรียบเสมือนชีวิตของมนุษย์เราเนี่ย เมื่อเกิดขึ้นมาได้สักระยะหนึ่ง ก็จะต้องแก่ ในที่สุดก็ต้องเจ็บ และ ในที่สุดก็จะต้องตาย เปรียบเช่นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา พระองค์อุบัติเกิดขึ้นมาในโลก พระองค์ก็ต้อง แก่ พระองค์ก็ต้องเจ็บ และในที่สุดพระองค์ก็ต้องเสด็จดับขันธปรินิพพาน เมื่อพระองค์ดับขันธปรินิพพานแล้ว พระองค์ก็ต้องมาทอดทิ้งสรีระร่างอยู่ณที่นี้ โดยณที่นี้คือที่ที่พระองค์ทรงถูกเผาด้วยกองไฟ เหลือแต่เถ้าถ่าน เหลือแต่คุณงามความดี และก็สิ่งที่พระองค์ให้พวกเรา ยึดถือปฏิบัติก็คือพระธรรมคำสอนของพระองค์ และในที่สุดก็คือพระองค์ทรงสอนให้พวกเราไม่ประมาทในการสร้างบุญสร้างความดีเช่นเช่นพระองค์จาก เมื่อเข้าใจกันแล้ว เราก็ไปขึ้นรถเดินทางกันต่อเลยจ้ะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันล่ะคะหลวงตา
ไปวัดเชตวันยังไงล่ะ
ตัวได้บวชสามเณรแล้ว
ใช่แล้วจ้า
คุณผู้ชมครับ ผู้ที่เดินทางมาถึงนครกุสินาราประเทศอินเดีย จะมีความตั้งใจกันอยู่อย่างหนึ่ง ที่จะประกอบด้วยความศรัทธาอย่างแน่วแน่ นั่นก็คือการถวายผ้าห่มแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางปรินิพพาน ณ สารวโนทยานครับ หรือการถวายผ้าห่มก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จปรินิพพานครับ อีกทั้งยังได้มีโอกาสถวายผ้ามหาบังสุกุล แทบจะเรียกกันว่าเป็นประเพณีอันดีงามที่ทำกันสืบทอดกันมาอย่างต่อเนื่องครับ การได้กราบไหว้พระพุทธบาทนับว่าเป็นมหากุศลอย่างหนึ่งในบุญญกริยาของชาวพุทธที่พวกเราได้มีโอกาสมาจนถึงเมืองกุสินาราครับคุณผู้ชม เมื่อมาถึงเมืองกุสินารา ผู้จาริกแสวงบุญก็จะน้อมกราบที่ฝ่าพระบาทพระพุทธเจ้าปางปรินิพพาน โดยถือความตามที่ท่านมหากัสสปะเข้าไปถึงมกุฏพันธเจดีย์ของพวกเจ้ามัลลกษัตริย์เมืองกุสินารา ครั้นเข้าไปถึงจิตกาธานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว กระทำจีวรเฉวียงบ่าข้างหนึ่ง ประนมอัญชลี กระทำประทักษิณจิตกาธานสามรอบ แล้วเปิดทางพระบาท ถวายบังคมพระบาททั้งสองของพระผู้มีพระภาคเจ้า เข้าด้วยเศียรเกล้า แม้ภิกษุห้าร้อยรูปเหล่านั้น ก็กระทำเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม นับเป็นความโชคดีของทีมงานพวกเราจริงๆครับคุณผู้ชมที่ได้มีโอกาสเดินทางมาจนถึงสังเวชนียสถานสี่แห่ง ซึ่งถือได้ว่าเป็นสื่อการเข้าถึงพระรัตนตรัย ตามที่พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบพระอานนท์ที่ทูลถามก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพานณที่ศาลวโนทยานในกรุงกุสินาราว่า ดูก่อนอานนท์สังเวชนีสถานสี่แห่งเป็นที่ควรเห็นของกุลบุตรผู้มีศรัทธาด้วยระลึกว่า พระตถาคตประสูติณที่นี้หนึ่ง พระตถาคตตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในที่นี้หนึ่ง พระตถาคตยังธรรมจักรให้เป็นไปแล้วในที่นี้หนึ่ง พระตถาคตเสด็จปรินิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานธาตินี้หนึ่ง ดูก่อนอานนท์ชนเหล่าใดเที่ยวจาริกไปยังเจดียสถานเหล่านั้นแล้วมีจิตเลื่อมใส ชนเหล่านั้นทั้งหมดเบื้องหน้าแต่ตายมลายไปจักเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ นี้เป็นคำที่พระพุทธองค์ทรงสอนในมหาปรินิพพานสูตรให้วิธีแก่เราได้เข้าใกล้พระพุทธองค์ทั้งกายและใจเหมือนอย่างเมื่อทรงยังดำรงพระชนอยู่โดยอาศัยสังเวชนียสถานเป็นสื่อนำเข้าถึงสิ่งที่ควรจะดูควรจะเห็นควรให้เกิดสังเวชแก่ผู้ที่มีศรัทธาทั้งหลายและพึงนมัสการด้วยความเคารพต่อที่ประสูติตรัสรู้ประทานปฐมเทศนาและปรินิพพานครับ
พวกเรามุ่งหน้าไปสู่วัดเชตวันมหาวิหาร ที่วัดเชตวันมหาวิหารนี้ค่ะ หลวงตาบอกว่าเป็นวัดซึ่งพระพุทธองค์ประทับจำพรรษานานถึง สิบเก้า พรรษา เป็นศูนย์กลางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่สำคัญที่สุดในสมัยนั้น ซึ่งประกอบด้วยพระคันธกุฎี ฤดูร้อน ฤดูหนาว ฤดูฝน มีธรรมศาลาที่ใหญ่ที่สุด ธรรมสถานกุฏิพระอรหันต์ นอกจากนั้นยังมีต้นโพที่พระอานนท์ได้นำเมล็ดจากต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ที่พุทธคยามาปลูกไว้ที่นี่ด้วย ต้นโพจึงมีอายุยาวนาน สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว เรียกต้นโพนี้ว่าอนันตโพ วันนี้จะเป็นวันที่น้องได้เปลี่ยนตัวเองจากเด็กธรรมดาทั่วไป เป็นสามเณรถือศีลสิบข้ออย่างที่น้องตั้งใจ แต่น้องก็ไม่ร่าเริงเลยตั้งแต่มาถึงที่นี่
เดี๋ยวบวชเป็นสามเณรแล้วเราค่อยกลับไปหาแม่ที่บ้านเนาะ
คิดถึงแม่ ก็จะกอดแม่ก่อน
ไหนใครอยากกอดแม่ก่อนบวชนะ อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง ไหนไหนแม่ดูสิ หอมกันหน่อยไหม
คุณผู้ชมครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าสาธุสาธุสาธุดังๆถึงสามครั้งทีเดียวเลยนะครับเพราะการเดินทางมาถ่ายทำรายการเรียลิตี้ดาวแห่งความดี V-star ถึงดินแดนพุทธภูมิในครั้งนี้เด็กดี V-star ของเราน้องตะวันครับเมื่อเดินทางมาถึงวัดเชตวันก็ได้มีโอกาสบรรพชาเป็นสามเณรครับด้วยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและมีความตั้งใจที่จะตอบแทนพระคุณของคุณแม่ของเขาครับพวกเราทีมงานก็ต้องขอแบ่งบุญนี้ให้กับท่านผู้ชมได้บุญไปกับพวกเราแบบเต็มๆเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมสาธุสาธุสาธุโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับวันนั้นขณะที่ถ่ายทำทีมงานของพวกเราก็แสนจะปลาบปลื้มยินดีไปกับคุณแม่น้องสามเณรตะวันด้วยแหละครับคุณผู้ชม
การมาอินเดียครั้งนี้ได้อะไรมากๆเลยค่ะ เพราะทำให้หนูได้มารู้ได้เห็นดินแดนของพุทธภูมิ สถานที่ซึ่งเกี่ยวเนื่องด้วยพุทธประวัติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนได้ใกล้ชิดกับพระองค์เหมือนหนึ่งพระองค์ยังมีพระชนชีพอยู่ แต่แท้จริงแล้วอย่างที่หลวงตาบอก พวกเราสามารถที่จะใกล้ชิดกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกวันทุกเวลา เพียงแค่เราทำใจระลึกนึกถึงคุณของพระพุทธองค์ และปฏิบัติตามคำสอนของท่าน แค่นี้เราก็จะได้ใกล้ชิดกับพระองค์ตลอดเวลาแล้วค่ะ อนุโมทนาบุญ สาธุ สาธุ สาธุ
แอร์เย็นๆ